สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะครับ สิพามาเบิ่งไร่นาสวนผสมมือใหม่ <laughs> เนาะครับ อันนี้ก็เป็นทางไอ้เฮ็ดคอกเป็ดใหม่ๆ ครับ เป็นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือ เริ่มต้นด้วยเป็ดเทพสามตัวครับ ก็ย้ายเป็ดเทพจากคอกไก่พุ่น ลงมาเบิ่ง ลงมาไว้หม่องนี้นะครับ เพิ่นสิดีใจ เพิ่นสิเล่นน้ำอย่างคักเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็ดเทพ มีตัวแม่สองครับ ตัวแม่สอง แล้วก็ตัวผู้หนึ่งนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นสิแฮปปี้ นี่ครับ เล่นน้ำบักอย่างคักเลย นะครับ หาเพิ่นแพร่พันธุ์ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ตลาด <laughs> ในอนาคตครับผม อันนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง พามาเบิ่งคอกครับ นี่คอกที่พี่น้องเหลียวเห็นไกลๆ นะครับ นี่ครับ ก็เป็นคอก คอกเป็ดเฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ เอาโครงไอ้ไม้ยูคา เอาโครงไม้ยูคาแล้วก็เอาไผ่หญ้านะครับ เบิ่งเป็ดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเล่นกระโดดโลดเต้น เพิ่นดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาอยู่อิสระ เอาไม้ โครงไม้ยูคาแล้วก็ไม้ไผ่หญ้านี่พี่น้อง เนี่ย หม่องนั้นก็สิเป็นห้องไข่เพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาเป็ดไข่มาลงนี่จัก 20 ตัวนะครับ ลองช่วงทดลองครับพี่น้อง ช่วงทดลอง ช่วงมือใหม่เนาะ ก็อ้อมดีๆ ก็สิเอาเฟียงมาให้เพิ่นอยู่ เนี่ยครับ หม่องนั้นก็สิเป็นโรงอาหารเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งครับ นี่มันเป็นสาเก่าพี่น้อง เป็นสาเก่ามันบ่เกิดประโยชน์นะครับ ผมก็เลยแบบ เปลี่ยนแปลงเอามาเฮ็ด แต่ว่าคูนี่มัน เป็ดมันสิย่างดีบ่ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย สิบ่เจ็บตีน หินคือหลายเด้ นี่ครับ ตะเว็นก็กำลังขึ้น ช่วงเช้าๆ เป็ดก็เล่นน้ำ ห้วย เป็ดบ่หนาวบ่นี่แหม คุณครับ เพิ่นมักขนาดเด้ เดี๋ยว อันนี้พามาเบิ่งตรง อันนี้โซน บ่แม่นโซนนะครับ โรงอาหารเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ ให้เบิ่งโซนอาหารก่อน อันนี้ก็เป็นห้องให้เพิ่นกินอาหารเนาะครับนี่ ใส่ไม้สัก โครงสร้างไม้สัก ไม้พะยูงครับนี่ ไม้พะยูง ไม้สัก กับไม้อิหยังหลายๆ หลายๆ อย่างครับ ง่ายๆ แต่ว่าก็เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ไม้สักที่เฮาแบบว่าตัดสางออกมันต้นบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่หลังคาเป็นแบบสังกะสี สังกะสีเก่านะครับ ตีอ้อม อันนี้คือเป็นโรงอาหารเนาะครับเนาะ เพิ่นเล่นน้ำแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาทางนี้ เพิ่นก็สิขึ้นมาทางนี้ หญ้าที่มันฮกนี่ผมก็บ่ตัดออกครับ เพราะว่าคล้ายๆ ว่า ตรงนี้มันมีแต่หินนะพี่น้อง หินเต็มหนึ่งก็เลยแบบ เอาไว้เพิ่นเหยียบเนาะครับ เพิ่นจะได้นุ่ม นุ่มตีนเนี่ย ตีนเป็ดเพิ่น นี่ครับ ก็บ่ใหญ่พี่น้อง ก็เฮ็ดน้อยๆ ก็ใส่ตาข่ายทั้งหมด 70 เมตรครับ เสา 27 ต้นนะครับ บริเวณรอบๆ เนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ อันนี้ช่วงทดลองนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเพิงเนาะครับ เพิงไอ้โมเดิร์น ห้องนอนเพิ่น เดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้ เพิ่นว่าอันปิดคอก เฮ็ดคอกเป็ดนี่ เพิ่นว่าอย่าให้มันทึบแฮงเด้อว่าซั่น ให้มันลมโกกลมหยังสบาย นี่ก็เป็นด้านในนะครับ เป็นด้านใน หม่องให้เพิ่นอยู่เพิ่นนอน ฮ้าว เป็ดไข่มาครับ เป็ดไข่ แต่ว่าเป็ดไข่บ่ทันสั่งอยู่ครับ กำลังหาอยู่ครับว่าเจ้าใดเพิ่นที่ส่งนะครับ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิเอากากีแคมเบลหรือเอาเป็ดอีเหลียงนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมีความรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อว่าสิเอาแบบตรงไหนดี พันธุ์ไหนดีเนาะครับเนาะ นี่สิเป็นโรงนอนเพิ่น นี่ก็เป็นไม้ยูคาเนาะครับเนาะ ไม้ยูคาง่ายๆ ไม้ยูคานี่ก็ลำละ 30 บาท ลำละ 25 บาทนี่ครับ แล้วเฮาก็ไปเลือกเอาเอง ก็สิคิดว่าก็สิได้หลายปีแล้วครับ 2-3 ปี แต่มันพังมันหยังค่อยว่ากันใหม่ ด้านข้างๆ อ่ะ นี่แหละครับ ก็อ้อม เอาไผ่หญ้าแล้วครับ อ้อมนี่ แล้วออกมาเบิ่งด้านนอกเนาะครับเนาะ ด้านนอกก็เป็นไผ่หญ้าแล้วครับนี่ เอาไผ่หญ้าอ้อม เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะครับนี่ ทรงโมเดิร์นแบบบ้านๆ พู้นครับ โอ้ย ดีใจครับ ดีใจครับ เพิ่นกระโดดโลดเต้น เพิ่นเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ส่วนตะข่ายด้านนู้นก็คือจั่งอ้อมนี่ครับ คือสิป้องกันหมาได้อีกในระดับหนึ่งแหละครับ ย้านแต่เพิ่นขุดเข้ามาน่ะ หมาเนาะ ค่อยว่ากัน ค่อยแก้ปัญหากันทีหลังครับ นี่อ้อม บริเวณอ้อมรอบๆ นี่ครับ เพิ่นเล่นน้ำ มันเป็นแบบจั่งใดล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ด้านข้างเนาะ มันเป็นความสุข เอาความสุขเจ้าของเป็นที่ตั้งนะครับ อยู่กับปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสิมาอยู่จั่งซี้ มาอยู่จั่งซี้ มาเฮ็ดคือผมนี่กะ หาไปเป็นลูกจ้างเขามาเบื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหวนคืนมาอยู่บ้าน ก็ลองเบิ่ง ก็ลองเบิ่ง วางแผนเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิมาจั่งใด มาเฮ็ดจั่งใด ค่อยๆ คิด ค่อยๆ ทำไป เมื่อยก็กลับมาตั้งหลักอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นไปเฮ็ดงานเมื่อยๆ ก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆ เฮา อันนี้เบิ่งไกลๆ เนาะครับ คอกเป็ด ก็เบิ่งเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะครับนี่ครับ นี่เพิ่นก็จะขึ้นไปนี่ เพิ่นเล่นน้ำแล้วเพิ่นก็จะขึ้นไป บริเวณรอบๆ ถ้าเอาเป็ดไข่มาลงอีกเทื่อนึงกะจั่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ไผ่หญ้ากะไผ่ละ 20 บาทพี่น้องนี่ ไผ่หญ้า นี่ครับ นี่กาก็ฮ้องแซวอยู่ครับนี่ หาสมมุติว่าสักมื้อหนึ่งหาเป็ดไข่เนาะ ระวังแต่กาล่ะพี่น้อง นี่ก็บริเวณ ย่างบริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะ ส่วนด้านนี้ ผมกำลังสิเฮ็ดอัน นี่ครับ กำลังสิเฮ็ดหม่องอันหยังก็ ลานบินเพิ่นครับนี่ หม่องเพิ่นกระโดดน้ำนะ เอาไว้ แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วครับ หม่องเป็ดกระโดดน้ำนี่ก็ห้วย ใส่ไม้สักอย่างดีแล้วพี่น้องนี่ เศษไม้สักครับผม ให้เพิ่นยืนตรงนี้ เพิ่นพุ่งเหลาลงพุ้นล่ะครับ นี่ภาพมุม เบิ่งก่อนว่าสิไปในแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีกกบักพร้าวแหน่ ก็คาดหวังว่าให้ขี้เป็ดขี้หยังนะครับ มาขี้ใส่อันต้นบักพร้าวเนาะ หามันงามมันหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนภาพนี้คือภาพไกลๆ กับมือใหม่ครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งมาอยู่บ้านได้จะเกือบปีนึงแล้วล่ะ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง สร้างแหล่งอาหารล่ะครับ เอาไว้อยู่ไว้กินเฮา ก็พยายามเข้าเบิ่งแหละพี่น้อง เข้าเบิ่งสวนผู้นั้นผู้นี้เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ด เฮาก็เอามาปรับใส่ในสวนเฮา ในนาเฮา ว่าเฮาสิเริ่ม เฮาสิเฮ็ดเป็นจั่งใด ให้มันเกิดไอเดีย บางสวนเพิ่นก็เฮ็ดดีดีนะครับ เพิ่นปลูกผักปลูกมีนั่นแหละครับ คือว่าเฮาอายุก็หลายแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาอยู่บ้าน เฮาก็ดิ้นรนหลายมันก็เมื่อยเนาะ ตะล่อนตะล่อนไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานหลาย ไปเป็นลูกจ้างเขาหลายมันก็เบื่อ มันก็เมื่อย มันเครียดเนาะครับ ลองมาอยู่แบบนี้เบิ่ง มาอยู่กับปัจจุบันเนาะครับเนาะ แต่เฮากลับมาอยู่บ้าน ส่วนฝั่งทางนี้ หาอนาคต มันเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้ก็สิขยับขยายมา คอกเป็ดมาทางพี้แล้วครับนี่ กว้างคือกัน ก็สิเปิดประตูให้เพิ่นทะลุย่างมาพี้ พื้นที่ก็กว้างเติบอยู่ครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนาะครับ ส่วนแม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดงานบ้านงานเรือนเนาะ กว่าเพิ่นสิแล้วงานเพิ่นก็หลาย นี่ครับ แบ่งหน้าที่กัน แบ่งงานกันครับ นี่ เพิ่นเล่นน้ำแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาปัดขนเพิ่นครับนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นมาปัดขนเพิ่น มันก็สิเฮ็ดสวนนี่ก็บ่แม่นว่าสิคาดหวังว่ามันต้องได้ขายได้หยังนะครับ เน้นไว้อยู่ไว้กินก่อนครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดหวังขายนี่มันเครียดเด้อพี่น้องเลย การลงทุนนี่ก็ ล้อมรั้วนี่ก็ใส่ทุนด้วยกันแหละครับ แต่ว่าผมก็บ่อยากบอกว่ามันต้องใส่ทุนเท่าใด เพราะว่าบ่ต้องไปใส่ใจมันพี่น้อง แต่คิดจะเฮ็ดก็เฮ็ดโลด ถ้ามาเว้าเรื่องต้นทุนต้นหยังน่ะ มาคิดหลายเนี่ย โอ้ย เครียดพี่น้องเอ้ย เนี่ย มันเครียด อย่าไปคิดมันหลาย บางเทื่ออยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดครับพี่น้อง ทุนกำไร ถ้าไปคิดว่าเฮ็ดหยังลงทุนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนี่สิหวังแต่กำไรโอ้ย เครียดพี่น้อง บ่ต้องนั่นดอก เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ถ้าได้เป็ดไข่มาลง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขออนุญาตไปย้ายถังอาหารล่ะครับ มาไว้ให้เป็ด ย้ายมาอยู่ทางพี้แล้วครับเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็ถ้ามักนะพี่น้องเด้อ สไตล์ไร่นาสวนผสมของผมนี่แบบนี้นะครับ ก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์วิถีชีวิตวิถีบ้านๆเนาะครับเนาะ แลกเปลี่ยนกันเบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็ รู้สึกว่า มันแบบมักหยังกะซอยกันเนาะครับเนาะตีแพร่ออกไป สนับสนุน ผมกะ เป็นคนแบบ เฮ็ดหยังกับบ่ทันเก่งครับ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกับบ่ทันเก่งแล้วก็เฮ็ดเกษตรกับบ่ทันเก่งยังเป็นมือใหม่เบิดล่ะครับก็ค่อยๆเฮ็ดแล้วก็พยายามอยากถ่ายทอด บ่ได้ว่าเน้นเรื่องแบบ ประสบความสำเร็จนะครับ เริ่มแต่ต้นเลยครับ ที่ผมมาอยู่บ้านแต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนๆพูนเนาะครับ ก็สิฮู้จักว่าผมเริ่มจั่งใดผมมาจั่งใด นะครับ ก็บ่อยาก ไปเฮ็ดอวดเฮ็ดอ้างผู้ใดหรอกครับ แต่ว่าอยาก เฮ็ดเน้น สร้างอยู่สร้างกินในครอบครัวของนี่แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม เล่นน้ำคักแล้วก็ขึ้นมาตากแดดเนาะบัดนี้